สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านครับกลุ่มปิดมือนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดยังขึ้นครับอ่าเดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อนะครับบอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าจะไม่ให้ผมร้องไห้ได้ยังไง มาถึงหน้าโรงละครทำการแสดงวันจริง บ้านฮักแฟนคลับ เอาอาหารมาลงเต็มไปหมดเลยนะครับ หน้าโรงละคร โอ้ยข่อยสิให้ดีใจดีใจลูกๆเขาค้นฮักเอ็นดูคักสันพี่น้องนะครับ เราก็บอกว่าเราปลื้มใจสุดๆนะครับ เพราะว่าบ้านฮักต่างๆนะครับ ก็ไปเอานะครับแนวกินนะครับ ไปเหมาในส่วนของร้านอาหารนะครับ เป็นรถรถขายอาหารกับพี่น้องนะครับ แล้วก็ติดป้ายบ้านฮักต่างๆไว้นะครับ โดยเฉพาะตื่นเต้นสุดๆก็คือน้องสกายครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กก็บอกว่าน้องเขาเนี่ยเพิ่งมาอยู่ใหม่นะครับบ่คิดบ่ฝันนะครับว่าสิมีบ้านฮักนำเขาเร็วขนาดนี้นะครับ ทุกท่านครับ มีบ้านฮักน้องสกายพร้อมทุกท่านครับ แล้วก็มีรถอาหารมาจอดอยู่หน้าโรงละครเลยพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านครับ เกิดหยังขึ้นครับสุดๆอีหลีครับพี่น้องนะครับ จังภาพข่าวนี่แหละที่หนุ่มอ๋องลงให้เบิ่งครับทุกท่านครับ เนี่ยครับนี่คือของจริงนะครับอ่า เอฟ ซี นะครับถ้าฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับรักน้องๆโตเกียวมิวสิกรักค่ายโตเกียวมิวสิกต้องแบบซี่ครับพี่น้องนะครับอ่าถึงใจอีหลีครับบ้านฮักนี่บ้านฮักอ่าโตเกียวมิวสิกนี่บ่แพ้บ้านฮักทางอื่นครับพี่น้องนะครับ สุดยอดอีหลีครับทุกท่านครับอ่าบอสบิ๊กถึงกับร้องไห้เลยนะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านเห็นบอสบิ๊กโพสต์แบบซี่ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสุดยอดจริงๆ ขอบคุณแม่ฮักแทนน้องๆ ขอบคุณแม่ฮักแทน เอฟ ซี นะครับทุกท่านครับ แล้วก็ท่านหนึ่งก็บอกว่าป๊าดคือมาโพดมาโพแท้สันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าข่อยอยู่ไกลข่อยบ่ได้ไปดอกสันพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ากินฟรีใช่ไหมคะนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้ก็น่าจะกินฟรีครับพี่น้องนะครับผู้ใดทราบก็พิมพ์บอกหนุ่มอ๋องให้เด้อครับพี่น้องนะครับ อาหารที่แม่ฮักเพิ่นเอามานี่ก็คือ เอฟ ซี ไปกินฟรีได้หรือไม่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึงก็บอกว่าปลื้มใจแทนลูกๆโตเกียวมิวสิกมากๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับ ท่านนี้ก็บอกเวซี่นะครับ อีกท่านหนึงก็บอกว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ดีใจมากนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอให้ปังๆเด้อนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเยี่ยมนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้อมยิ้มได้ก็เรื่องนี้แหละสันพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า ช่วงนี้บอสบิ๊กยิ่งเจอดราม่าอยู่ พอมาเจอแบบนี้ก็ทำให้บอสยิ้มได้ดีใจน้ำสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเย่เย่ผู้ใหญ่บ้านยิ้มได้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ แม่นครับพักหลังนี่เราแห้งเจอดราม่าพี่น้องนะครับ พอมาเจอเรื่องนี้เราเนี่ยภูมิใจสุดนะครับ แล้วก็เราก็บอกว่าข่อยแทบร้องไห้นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับเกิดยังขึ้นครับทุกท่านครับ ทุกท่านเห็นภาพข่าวนี้แล้วนะครับ รู้สึกแบบใดก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนูอ๋องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ